มาครับวันนี้พามาชมรถสวยๆกันอีกหนึ่งคันนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นฮิตในตำนานเลยก็ว่าได้นะครับคันนี้เป็น Hino Super เสี่ยนะครับ เอฟ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับสภาพหนึ่งในร้อยนะครับเมื่อวาน มีโอกาสได้ไปส่งมอบรถเป็นเจ้า Hino ดูโทนะครับที่แต่งเป็นหกล้อโดยสารสองแถวโดยสวยนะครับบังเอิญไปเจอนะครับรถคันนี้ของเฮียแกจอดเก็บไว้ในโกดังนะครับซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับรับเหมานะครับทำถนนหนทางพวกนี้นะครับก็แกซื้อคันใหม่ไปนะครับคันนี้ก็ ทีแรกตั้งใจจะเก็บไว้นะครับเนื่องจากเป็นรถคันแรกของเจ้าของแกเลยนะครับ ก็เห็นสภาพสวยๆนะครับก็อดใจไม่ไหวนะครับก็เลยซื้อเข้ามา เผื่อใครที่หารถราคาย่อมเยาไม่แพงนะครับ ก็แนะนำคันนี้เลยส่วนราคาผมเปิดไว้เลยแล้วกันนะครับสภาพก่อนที่จะทำสีนะครับคันนี้ผมเปิดไว้ที่ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ รถคันนี้มีแอร์นะครับเห็นสภาพแบบนี้มีแอร์พวงมาลัย power นะครับไม่ธรรมดานะครับรถคันนี้เผื่อใครที่หารถเข้าไร่นะครับหรือจากจะเอาไปบิ้วตกแต่งเป็นรถวิ่งรับส่งพนักงานพวกนี้นะครับราคาแค่ สองแสน ต้นๆคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเดี๋ยวพามาชมภายในกันนะครับอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะครบนะครับ เบาะพวกนี้เจ้าของก็ห่อมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับคอนโซลพวกนี้ อุปกรณ์เหลือครบหมดทุกชิ้นนะครับ ปุ่มต่างๆพวกนี้นะครับสวิตช์แอร์ใช้ได้หมดนะครับแม้กระทั่งพวก เรือนไมล์นะครับไมล์วิ่งแค่ สองแสน กิโลนะครับเรือนไมล์ไม่ว่าจะเป็นพวกเกน้ำมันนะครับเกความร้อนทุกอย่างพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับรถคันนี้วิ่งได้เป็นร้อยเลยนะครับเห็นสภาพแบบนี้รถอายุ ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ถือว่าเจ้าของเก่ารักษารถไว้ดีเลยนะครับจริงๆแกก็ไม่อยากขายนะครับเนื่องจากเป็น รถคันแรกนะครับเป็นรถที่พาหาเงินหาทองเข้าบ้านนะครับดูพวกผ้ากำมะหยี่ข้างบนนะครับสภาพกิ๊บเลยนะครับแม้กระทั่งไฟนะครับ ไฟพวกนี้ติดทุกดวงนะครับ นานๆทีจะเจอรถเก่าที่สภาพถือว่าค่อนข้างที่จะ ครบนะครับ ครบแล้วก็สมบูรณ์แบบนี้นะครับ ก็สีก็ทำมาใหม่นะครับเนื่องจากแกวิ่งอยู่กับกรมทางก็เลยทำเป็นสีเหลืองนะครับจะไม่ใช่สีเดิมจากโรงงานนะครับแต่ถ้าเราไปวิ่งก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับหรือใครอยากได้สีใหม่แล้วก็ทำให้ได้นะครับ ดูนะครับแม้กระทั่งสติกเกอร์พวกนี้เหลือครบหมดทุกจุดเลยนะครับ เหลือครบทุกจุดนะครับ แคสซีคันนี้สภาพถือว่านางฟ้านะครับรถยี่สิบกว่าปีนะครับเกือบสามสิบปี สภาพได้แค่แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ เฟืองท้ายเป็นเฟืองท้าย เอส เรียบร้อยนะครับเฟืองท้ายใหญ่เลยนะครับแล้วก็จะเป็นคัสซีใหญ่ทั้งเส้นนะครับ นี่นะครับเฟืองท้ายเป็นเฟืองท้ายใหญ่นะครับ คัสซีสวยเลยนะครับนี่นะครับไม่มีผุเลยนะครับ จะเอาเข้าไร่ก็ดีนะครับแบบนี้หรือจะไปตกแต่งวิ่งโดยสารนะครับตามงบตามประมาณเราก็ถือว่าใช้งานได้อีกนานนะครับพื้นก็ปู เป็นพื้นเหล็กมาแล้วเรียบร้อยนะครับพื้นไม่มีผุเลยนะครับ หลังคาก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับจะยกลงขึ้นคอกหรือจะใส่หลังคาแบบนี้ก็ได้นะครับ ยางเป็นยางแปดสองห้านะครับสภาพยางข้างหลังก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส ซี สวยตลอดทั้งเส้นนะครับ มีหม้อลมเบรกนะครับเสริมหม้อลมเบรกมาแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ถือว่าออปชั่นครบๆเลยนะครับ อันนี้เสริมคานเหล็กมาให้ทุกตัวนะครับเจ้าของเดิมเสริมคานเหล็กมาทุกตัว พื้นไม่มีผุนะครับพื้นสวยๆเลยนะครับพื้นไม่มีผุ ยางหน้าก็ถือว่ายังเหลือเยอะนะครับ เดี๋ยวพามาชมห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องคันนี้ไม่ธรรมดานะครับ ห้องเครื่องถือว่าสภาพสะอาดแล้วก็สวยเลยนะครับ พามาชมห้องเครื่องกันนะครับ หัวเบานะครับยกง่ายนะครับยกคนเดียวได้เลย คอมแอร์เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เครื่องนี่ใสสวยเลยนะครับรถใหม่วิ่งแค่สองแสนกิโลนะครับ พามาดูฝั่งด้านนี้นะครับ นี่นะครับ สภาพเครื่องแห้งไม่มีเยิ้มเลยนะครับ เป็นเครื่อง ดับเบิลยู โอ สี่ ดี นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้านะครับ Hino Super เซีย พวงมาลัยติดตั้งเป็น power ให้เรียบร้อยนะครับ สภาพคัสซีสวยตลอดทั้งเส้นนะครับถือว่ารถ อายุ จะสามสิบปีแล้วนะครับได้สภาพนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ กลางคืนก็จะมีติดไฟนะครับติดไฟรอบคันสวยเลยนะครับ นี่นะครับเป็นหลอดไฟ ก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นนะครับที่นานๆเราจะเจอแบบนี้นะครับก็ ขอบคุณนายเฮียเจ้าของรถนะครับที่แบ่งปันรถสวยๆมาให้ทางร้านเรานะครับนี่เจ้าของรถ เอ่อเป็นยังไงครับพี่รถคันนี้เอา
โอ้สภาพถ้าใครได้ไปนะ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับคันนี้แน่นอน
ใช้ดีไหมครับ
ใช้ดี ประหยัดวิ่ง
วิ่ง
สุดยอดคันนี้
นี่นะครับเจ้าเจ้าของเดิม
ครับผม
<laughs> นะครับเผื่อใครที่หานะครับคันนี้ผมแนะนำให้รีบโทรมาเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ แปด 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 เก้า เจ็ดนะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง เก้า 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 หนึ่ง ห้านะครับรถจอดอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านในการติดตามและก็รับชมมาโดยตลอดนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ